ขบวนแห่เทียนพรรษา เทศบาลเมืองราชบุรีประจำปี 2567 นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามมากๆเลยนะครับขบวนสวยงามมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เป็นขบวนที่สวยงามและยิ่งใหญ่นะ อันนี้คือพนักงานเทศบาลเมืองราชบุรี สวยงามสวัสดีครับ <laughs> โอเค ทุกคนก็มาในชุดสีเหลืองนะครับสีเหลือง เรืองรองผุดผ่องงามตาครับสวยงามมากๆครับ อันนี้คือขบวนแห่ของเทศบาลเมืองราชบุรีวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ทุกคนเดินได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆอันนี้คือสำนัก ช่างนะครับสำนักช่าง สำนักช่างครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ กองช่างเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับอันนี้คือขบวนแห่หลวงพ่อแก่นจันทร์นะครับหลวงพ่อแก่นจันทร์ นะครับ นี่คือขบวนนะครับมาแห่เทียนพรรษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ นี่คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามมากๆครับ วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัตินะครับ <laughs> เป็นขบวนที่สวยงามนะครับเทศบาลหนึ่ง <laughs> ทุกคนก็ ทำมีธงนะครับแล้วก็ธงธรรมจักรด้วยนะ สำหรับนี่คือนะครับ เทียนพรรษาแล้วก็เครื่องอัฐบริขารนะครับอัฐบริขารนี่เครื่องจตุปัจจัยเครื่องทายธรรมนะครับทายธรรม อันนี้คือเรานักเรียนเรานักเรียน รำสวยงามมากๆเลยครับสวยงามมากๆน่ารักมากๆครับเรานักเรียน นี่คือบรรดากอง นะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนานปริวัตินะครับ โรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมสวยงามมากๆเลยนะครับโอเคสวัสดีครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ สวยงามครับสวยงาม <laughs> สวยงามมากๆครับยอดเยี่ยมมากเลยสุดยอดเลย โอเค <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้โรงเรียนเทศบาล2ครับวัดช่องลม โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีสวยงามมากๆครับขบวนสวยงาม โรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหาร อันนี้คือโรงเรียนเทศบาล4สวัสดีครับสวยงามมากๆครับ สวยงามมากๆสวัสดีครับ ยอดเยี่ยมมากๆสวัสดีครับ นี่หล่อสวยงาม ครับ นี่คือโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหารนะ ขบวนสวยงามมากๆครับ สวัสดีครับ ยังไงซ้อมถึงไหนแล้วตอนนี้ ซ้อมถึงไหนแล้ว ซ้อม อ๋อดีนะ นักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหารสวยงามมากๆครับ สวยงามมากๆ อ่ะน้องปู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 นะครับ บาล4 สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามมากๆครับจากโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหาร <laughs> นี่คือโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหารนะครับ คือคณะครูจากโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดีครับโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดีนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีสวยงามมากๆเลยนะครับนำโดยท่านรองวราพรมีดานะครับและก็คณะครูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามครับอันนี้สวัสดีครับ ถ่ายก่อนค่อยลง YouTube ถ่ายก่อนค่อยลง YouTube <laughs> สวัสดีครับ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> นี่คือโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดี สวยงามมากนี่คือขบวนนะครับสวัสดีครับสวัสดี สวยงามมากๆครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเหล่านางงามเทศบาลเมืองราชบุรี บรรยากาศสวยงามครับ สวยงามมากตามไปด้วยรถพยาบาลนะครับ